สวัสดีครับบรรยากาศยามเย็นๆน้ากับเฮียนะมาบรรยากาศที่แบบ นั่งริมคลองเนี่ยโอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลย นะไปเดินฟู้ดทักมาเดี๋ยวไปดูว่าเฮียป๋องได้อะไรมากิน โอ้โหดูฮะเฮียป๋องแหม
สวัสดีครับนี่นะ
มี เนี่ย มีการ
เฮียรอด
ถ่ายคลิปด้วยนะเนี่ย
นี่ให้นาเล็ก4
เขา
ตีน
อุ้ย
ผม4 ตีน
มีอะไรพูดอะไรถึง
รับกันคนละ
น้าเล็กด้วย
8 ตีน
เฮ้ย
แบ่งกันคนละครึ่งพวกกัน
นะ เนี่ยคนเราเนี่ยก็บ้าเหมือนกันนั่นน่ะดูฮะ
ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง
ดู พูดกับเอกอันนี้ก็ได้
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเฮียป๋อง
เอาสวัสดีครับ
โอ้โหคุณ
แดกตีนหน่อยไหม
แหม เฮ้ย ให้กินตีนเลย โอ้
นี่จะให้เล่าเลยนะ
เอาทำไมอ่ะ
ฮะกินก่อน
เอา โอ้โห
แล้วก็เอาเหล้าตาม
แหมนะ เนี่ยเฮียป๋องเอาตีนมาให้โอ้โหมันชูนิ้วกลางอย่างเงี้ย คุณเนี่ย โอ้ จะกินแล้วก็ไม่น่าจะเลือกหน่อยว่าไอ้ไหนที่ชูนิ้วกลางไม่เอา แม่คุณเนี่ย
เดี๋ยวลองกัด4 ตีน
เดี๋ยวให้เฮียป๋องชิมให้ดูว่าเป็นยังไง
4 ตีนนี้ 20 บาทนะ4 ตีนเนี่ย
สี่
ตีนละ5
เอาตีละ5 บาทเลย เฮ้ย <laughs> คุณทำเป็นแมวไปได้ <laughs> โอ้เฮียป๋องกินดูเนี่ย เดี๋ยว อะไรกัน
กินตีนกันนะผู้ชม
เอามา
แบ่งกันคนละตีน2 ตีน รสชาติดีนะ มันหอมพริกไทย หอมชวนเจียว หอม หลายอย่างอะกระเทียมรากผักชีกระเทียมพริกไทย อร่อยใช้ได้
อร่อยนะ <laughs> พูดไม่ออกเลยมันอร่อย โอ้ย เฮียป๋องเอาจริงอ่ะ
ผมมีตำหนิอย่างเดียวร้านเนี้ย
ทำไม
ไม้ปลายแหลมไปหน่อย
ถ้ามันไม่แหลมก็เสียบไม่เข้าสิ
เนี่ยแทงหูผมเนี่ย เป็นรูเลยนะ
โอ้ย อร่อยท่านผู้ชม
แซ่บหลายแซ่บหลาย เดี๋ยวต้องแกะตีนนะเล็กเขา โทษเมื่อกี้มือมันถือโทรศัพท์อยู่ เมียก็สั่งอีก เมียอยากกินตีนเหมือนกัน
อยากกินตีน
เดี๋ยวแม่งกลับไปจะจัดให้ พวกไม่เมียนะมึงต้องโดนซะบ้าง วันนี้แม่งจะให้โดนสักสี่ตีน
สี่ตีน โทรมาแล้ว
ขอโทษนะครับ
เอาตีนไปด้วย
ปิดก่อนเนี่ยเพื่อน
เป็นไงตกลงเมียโทรมาสั่ง
สั่ง
อร่อยจริงเฮียป๋อง
ตีนเนี่ย
อืม
ผมไม่เคยชอบเลยนะ
อืม
ซื้อเป็ดซื้อไก่ ตีนส่วนมากจะโยนให้พูดหยาบๆมันโยนให้หมา
อืม
เฮ้ย วันนั้นน้าเล็กเอามาให้นะ
อืม
มันย่างได้แห้งมันรสชาติหอมแล้วแค่แทะหนังแม่งอร่อย กระดูกจะทิ้งนะ
อืม
เก็บไว้ผมด้วย
เนี่ยผมกินหมดแล้ว
กินไม่เผื่อหมาเลยพี่
อืม
พอดีเขาโทรมาหาโต๊ะจีน
อ๋อเหรอ
เรื่องปิดกีฬาสัปดาห์กีฬานาวีฟุตบอล
อืมได้แชมป์เหมือนกันเถอะ
ช้างก็ฉลอง
อืม
เราก็เป็นสปอนเซอร์อยู่แต่ แพ้ตกรอบแรก
อืม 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 กินแล้ว อยากกินเยอะเลยนะตีนนะแค่4 ตีนเนี่ยพอละ
เดี๋ยวจะให้จัดให้เมียสัก8 ตีน
อืม
ให้แม่งอมอรชรเลย
อืม เล่นหนักนะคุณนะ จัดตีนให้เมีย
ลูกน้องผมเยอะ สั่งได้
อืม นะโอเคสำหรับคลิปนี้ เฮียมากินตีนกันนะ
ตอนนี้ผมล่อไปตีนเดียวเองเนี่ย
อืมอืมงอนอะไรกินไป3 ตีนละ
โอ้ยไหวกินเลย
อืม <laughs> คุณ จะพูดอะไรนะ เนี่ยตีนสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้โหคุณนี่กินเหมือนแมวเลยนะ
แมวพุดเดิ้ล
<laughs> แมวพุดเดิ้ล
ไม่รู้ว่ากระดูกจะตำลำไส้วะเนี่ย
นั่นแหละระวังนะ อ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครั
คร บบ๊ายบัาย
บ